สวยตะโกน เบสท์ คำสิงห์ อวดลุคชุดไทยหวานๆ พร้อมมีแฟนแล้วค่ะ สวยวันสวยคืนจริงๆ สำหรับเบสท์ รักวนี คำสิงห์ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของสมรัก คำสิงห์ และล่าสุดเบสท์ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง อวดลุคชุดไทยสีชมพูหวาน ไปถ่ายรูปที่วัดอรุณ หลังจากภาพนี้ถูกโพสต์ออกไป นักแสดงสาวรุ่นพี่อย่างจันจิ ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่าหวานฉ่ำ พร้อมมีแฟนแล้วค่ะ และแฟนคลับได้คอมเมนต์ชื่นชมความสวยอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น งามแต้งามว่างามขนาด สวยงามมากค่ะแม่หญิง โห สวยมาก งามอย่างไทย และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ